ฝากกอดหาซะแตกหยังบักชาลี ไปฮอดมันก็กวนกู มึงคิดว่ามันเป็นเด็กน้อยอมมือบ่ กล้ามใหญ่ห้าว ว่าแม่นอีปู ไปหามัน มันก็ใส่กูแล้ว กูออกละคนหลายโพด แม่นอยู่ดอกน้อง พิมพ์ใดก็กูอ่านบ่ทันเนาะ เป็นกู กูก็บ่อยู่เด้ กูห้องใดที่คนหลายๆ พิมพ์หยังไปอ่านทันแน่บ่ทันแน่ เสียความรู้สึก เหมือนกับเวลาเราพิมพ์ไปเนี่ยไร้ความหมาย พอพิมพ์ไปแล้ว สิพ้อดอก ขายอะไรครับ ไม่ขายครับ นั่งดักรอด้อมพเนจรที่ไม่มีที่ให้ดูครับ เมื่อก่อนอยากขึ้นไลฟ์ครับ แต่ว่ามันมีคนผูกขาดติ๊กต็อกไทยแลนด์ไป ไม่มีใครดูกูเลยนะครับ ก็เลยมาดักรอนะครับ เขาเรียกว่าจอบหลอย ลูกพี่ปลอบใจหน่อยครับ <laughs> กูกับมึงก็ไม่ต่างกันหรอกครับ <laughs> เร่ร่อนมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ด้อมเร่ร่อน <laughs> แต่อีโตนเนาะ อ้ายก็เว้าไป เพิ่นว่า แต่ว่ามีรูปหมีแพนด้า <laughs> มีรูปหมีแพนด้า แล้วก็พิมพ์รูปไห้มา เอ้า เบิ่งแยงกัน เป็นกำลังใจให้กันไป เร่ร่อนมาทางนี้ก่อนน้อง เออ ร่อนจริงค่ะ ทับแตกแล้วเร่ร่อน ทับบ่ทันแตกนะครับ ผมอยู่อำเภอวานรนิวาสครับ บ่มีหยังมาพังทลาย เป็นได เพลงกูศักดิ์สิทธิ์บ่ บ่มีหยังมาพังทลาย หมุนอุ้ยปุ้ยปานเตะเห็บ บ่มีอิหยังมาพังทลาย บ่มีอิหยังมาพังทลาย แหม <laughs> เพลงแบบนี้อย่าไปสนับสนุนมัน ยับ ว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีเพลงกู จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีหม่องเย็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพ้อจังๆ ปานว่าถืกตีนทั่งเจ็บ ถืกทั่งเจ็บ ตั้งบ่เห็นค่า ยามใดเขาสีส่องซอด สวัสดีครับ ไอ้เบิ้ล เอาอีก เอาอีก ลืมไปว่าเจ้าของเล่นเที่ยงคืน แต่แรกว่าลาแล้วก็สิไปอาบน้ำไปแต่งตัวไปเฮ็ดงานนะครับ ร้านที่อ้ายบ่ว่า ขอร้องแก้วตา โอ้ สะพอละบักกันมันมาเขาว่า <laughs> ซุมด้อมพเนจรนี่เนาะ เข้ามาแป๊บเดียว 3-4 พันเนี่ย สิมางาบเอาความลับเลยนะ กูซ้ำสู กูกับสูก็ซ้ำกันอะ ฮู้ส่ำกันนั่นล่ะ <laughs> ไปเลย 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 บ่ต้องมา บ่ต้องมาหาเอาข้อมูลดอก ข้อมูลกูอะ เอาขาย <laughs> พวกเหี้ย มึงแม่ง น้องกูละกองก้นไห้อยู่ตอนนี้ มันน่ะรู้ทันนั่นนะ <laughs> ด้อมพเนจร ด้อมพเนจร เอาสูเอา บ่ต้องให้กูมา กูร้องเพลงคู่ครองคู่ดากหยังดอก เป็นได อยากไปเก็บเห็ดละโงกนี่ ดูน้องชายบ้างค่ะ บ่มีหม่องไป มาเบิ่งอ้ายนี่แหละ มาเบิ่งหยังไร้สาระซะก่อนแล้วก็ไปนอน ไอ้พวกที่มีอีโมจินั่น บอบช้ำมาแทบแย่อยู่แล้ว บ่ต้องให้กูด่าต่อดอก มักคืออ้ายก้องกันละ <laughs> พี่แน็กเป็นยังไงบ้าง มันก็เป็นคนแหละเนาะ เป็นคนหล่อพร้อมแล้ว เป็นคนหล่อ เป็นเสี่ยใหญ่ประจำคูบอน เสี่ยที่ดิน ที่ดินของมันน่ะ รวมๆ แล้วไม่ต่ำกว่า 200-300 ล้านบาทแหละ มันเป็นเสี่ยใหญ่ ขนาดกูคิดว่ากูแน่ กูยังมีที่ดินแค่ 100-200 ไร่เอง นี่ มึงเป็นไดเจอกู กูมีบ้านอยู่สองสามหลังพุ้น นี่ กูสิงึดบ่ คันบ่รวยกูบ่คบ กูบอกไว้ก่อน ตอนนี้กูคบแค่คนรวย นั่นเป็นได เอา ตัดลงไปบัดทีนี้ ตัดลงไปให้คนด่ากูบัดนี้ กูมักคือหยังนี่ตั๋ว <laughs> ประเภทมักทัวร์นี่ไผสิส่ำกู ทัวร์ลงกูปั๊บ กูขึ้นเลย ขึ้นคาราโอเกะ ขึ้นไปร้องคาราโอเกะนำเขา ขึ้นไปฟ้อนนำเขาพุ้น จนเขาเจ้างงพุ้น เอ้า ม่วนนำกัน เอ้า บักนี่ แม่นบักที่เฮาเอารถมาจอดหน้าบ้านมันบ่ แม่นครับ เพิ่นว่า เอ้า มันขึ้นมาหยัง มันขึ้นไปม่วนนำสูแล้ว เนาะ กูย้อนซ้อนอยู่ตั๋ว ด่ากูคักๆ กูก็ปิดเน็ต ปิดเน็ตแล้วกูก็วาดรูปอยู่เฮือน สูด่ากู กูก็บ่ได้ยิน กูก็บ่เห็นนะ กูก็บ่รู้เรื่องนะ สูก็เจ็บใจแล้วว่า ด่าจั่งใดกูก็บ่สำนึก สิสำนึกจั่งใดเนาะ กูบ่อ่าน กูคาวาดรูป เซ้อ มึงคิดว่ากูโง่บ่ เรื่องหยังกูสิไปอ่านแนวคนด่า กูก็ไปอ่านแต่หม่องใดคนย้องกูพุ้นเนาะ กูเห็นอีโมจิหน้าติ๊กต็อก โปรไฟล์ผู้ใดบ่เป็นตาเข้าข้างกู กูก็มาสิอ่าน บ่ได้โง่ปานนั้น แต่อีโมจิใดนี่ แต่อีโตนนี่ เห็นอีโมจิหน้าโปรไฟล์สูก็พอตายละ เป็นทุกข์พอตาย ยังสิมากุมให้กูด่าอีกอยู่ มึงเจ็บช้ำบ่พอบ่ มึงโรคจิตกันบ่ หึ แม่ง พอกูเอิ้นด้อมพเนจร <laughs> แม่งเดือดอีกแล้ว ชาวเน็ตเดือด ไคดอก บ่ต้องเสียเงินค่าต้มนั่นต้มนี่ เป็นคนเดือดง่าย ด้อมพเนจรละไปสู่ เอา วนเวียนอยู่นำกูนี่ละก่อน แต่คันถ้าแบบตั้งใจสิมาหาคาบข่าวแล้วบ่ เบิดสิทธิ์ แต่ว่าพื้นคนนี่มึงมาถืกทางแล้ว มาอยากโดนทัวร์ลงวะ ไป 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 ไปหาทัวร์มาให้อ้ายหน่อยไป ผู้ใดมีหมู่แบบขับรถทัวร์ ขับรถ 10 ล้อ ขับรถตู้ทึบ FC Mobile ไหมอ้าย รีบเอากูบ่ลง รีบเอากูบ่ลง ยุงกัดบ่ครับ แม่นครับ มีอยู่เด้ <laughs> อ๋อ ทัวร์นั่น กูอยู่ซื่อก็มีนะครับ นะ บ่ถือว่าเอิ้นรถทัวร์นะครับ อันนั้นถือเอิ้นว่ารถไถ <laughs> รถทัวร์นี่มันต้องเอาเรื่องปัจจุบันกูเนี่ย ไปจัดการกู เขาเอิ้นว่ารถทัวร์ แต่ว่ากูเฮ็ดหยังก็ตาม ด่ากูอย่างเดียวนะ เขาเอิ้นรถไถ บ่แม่นรถทัวร์นะครับ แก๊งน่ะกูเอิ้นรถไถนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวตัดคลิป แม่นแม่นบักหล่า ฝากตัดคลิป จั่งใดก็ได้ให้อ้ายมีเรื่องในบักหล่านะครับ แฟนๆ ที่เขามานะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันว่างงานนะครับ มันว่างงานหลายนะครับ ผมก็เลยว่าอยากให้พี่น้องนะครับ ตัดคลิป รถอีโก้บักนะ อะไรของมึงวะเนี่ย อ้ายกันรอเนาะ มนุษย์ก็ส่ำนี้แหละครับ อย่าพยายามที่จะเป็นอะไรเพื่อใครนะครับ คนที่เขาเกลียดเขาก็เกลียดอยู่ดีครับ คนที่เขารัก เราทำอะไรเขาก็รักไปหมดครับ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้โลกมันหมุนไป ใส่ใจอะไรมากนะครับ